สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้ก็มาดูการคั้นส้มดอกผักคันจองค่ะ ล้างดอกผักคันจองเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ เราก็ใส่เกลือลงไปสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะ คั้นเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ บีบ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 นวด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 เลยจ้า นี่ค่ะ บีบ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 นวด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  คั้นไปเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง บีบบีบบีบนวดนวดเลยคั่นไปเลย นี่ ประมาณสองนาทีก็พอแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ไม่ต้องคั้นนานก็ได้ ดอกผักคันจองเขา คั้นไม่ยาก พอแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดปรุงรสเลยเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง สามช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ ชูรส ชูรสหนึ่งช้อนชา ใส่ไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำแช่ข้าว เทลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ โอ้ พี่น้องเบิ้ง สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ผสมคลุกเข้ากัน โอ้ พี่น้องแซ่บขนาด กินกับส้มตำกับแจ่วกับปลาร้าบอง นี่ค่ะ เฮ็ดกินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นาผู้ใดบ้านผู้ใดมีบักคันจอง หลายๆ เอามาคั้นส้มกินคือโคมพันนี่ค่ะ สูตรโคมพันรสค่ะ นี่ค่ะ โคมพันปักสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ พบกับโคมพันได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ